ดูถูกกันจริงๆเลยใจแสนหวานดูถูกกันใช่ไหม
พี่บุญเกิดอ่ะทำไมต้องไปพนันจูบกับมันด้วยล่ะอ้อยไม่ยอมนะอ้อยเซนซิทีฟอ้อยรับไม่ได้อ่ะ
อ้อยพี่ว่าอ้อยหยุดพูดแล้วมาช่วยพี่ดีกว่าไหม
ไม่ อ้อยไม่ช่วย ก็อ้อยไม่อยากให้พี่บุญเกิดชนะแล้วได้จูบกับมันนี่อ้อยอยากให้พี่บุญเกิดแพ้แล้วก็โดนต่อยมากกว่าอีก
เอ้าทำไมอยากให้พี่โดนต่อยล่ะ
ไม่อยากให้พี่จูบกับมันนะไม่อยากให้จูบกับนางหวานนะ เกิดอ่ะ
เฮ้ย มีอะไรวะ อ้อยเดี๋ยวพี่มานะอ้อยทำไปก่อนนะ ฮัลโหลมีเรื่องอะไรเจนี่ ฮะเรื่องอะไรนะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้โหเฮ้ย
คุยกับใครอะพี่บุญเกิด อย่าบอกนะว่าคุยกับแฟน
เปล่า เดี๋ยวพี่มานะ
เนี่ยจะไปไหนจ๊ะ
คือพี่ปวดผู้ชาย
ปวดผู้ชาย
ปวดผู้ชาย
ปวดฉี่เหรอจ๊ะ
ใช่ปวดฉี่เดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่มา
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย
อ้อยไปด้วยสิ
อ้อยจะไปกับพี่ทำไมพี่จะไปฉี่
ก็อ้อยเป็นห่วงพี่บุญเกิดอ่ะ
ไม่ได้อ้อยอยู่นี่นะอ้อยอยู่นี่เดี๋ยวพี่มานะอย่าตามมานะอย่าตามมานะ
อุ้ยเร็วๆนะจ๊ะ
เฮ้ย เรื่องตอนนี้วันนี้
ไอ้พัดเฮ้ยเจ๊ไอ้พัดมาแล้ว
บอส บอสคะ
ดม เจนี่บุญเกิดมันฟื้นแล้วเหรอๆอ้าวแล้วใครทำให้มันฟื้นน่ะ
ฟื้นแล้วค่ะฟื้นแล้วจริง คือเรื่องมันยาว
ยาวแล้วก็เศร้าด้วย
ยาวแล้วก็เศร้าหมายความว่าไงวะมันตกลงมันอยู่โรงพยาบาลไหน
อ๋อไม่ได้อยู่โรงพยาบาลไหนเลยค่ะ
อ้าว แล้วมันอยู่ไหนอะ อะไรวะ
อยู่นี่
เฮ้ย แล้วมันอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะเจนนี่ เจนนี่ฉันไม่อยากให้ความมันแตกเข้าใจไหมยังไม่อยากให้ความมันแตกตอนนี้ทำยังไงดีวะเฮ้ยทำยังไงดีวะเฮ้ยนี่ตอนนี้ฉันมีช่องทางหาเงินมาใช้หนี้แล้วแล้วเราก็ยังได้เงินล้านแล้วนี่เข้าใจไหมเจนนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ คืออย่างเงี้ย ค่ะก็คือ
พัดใจเย็น
บอสใจเย็นๆค่ะ ความลับของบอสจะยังไม่แตกแน่ๆค่ะ ไม่แตก
มันไม่แตกได้ยังไงอะใกล้บุญเกิดมันนั่งหัวโดอยู่เนี่ย
อ่ะบอสตามเจนนี่มาแล้วจะรู้ว่าทำไม
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
ไอ้พัดสิ่งที่แกจะเจอมันจะเซอร์ไพรส์แกนิดหน่อยนะเว้ย
ไปค่ะ มาค่ะมา
เดี๋ยวฉันทำหน้าเบี้ยวเจนนี่จำไม่ได้
นี่ไม่ต้องจริงๆเชื่อ
เฮ้ย
ดูนะดูนะบอสดูนะ ตัวเอง ดูสิใครมา
ใคร
นี่มาคุยตรงนี้สิไม่ต้องกลัวมา
เฮ้ย อ๋อพี่นี่เอง
เฮ้ย ฉันว่าแล้วมันจะตายกับเพียวไปมัน
แต่เมื่อกี้มัน บันกิต
เฮ้ย
บันกิต
เฮ้ย
บันจบ บันจบบันเตือนจำไม่ได้โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้ไม่
จำไม่ได้
เฮ้ย
เป็นไร
มันเป็นอะไรของมันวะ
ความจำเสื่อมมาดิ
ฮะ ความจำเสื่อม
จำไม่ได้จริงๆมันจำไม่ได้
ว้ายบอสค่ะ
เกิดลงมา
โอ้
ไอ้ดม
ถึงแล้วค่ะ
เฮ้ยฉันซื้อตั๋วนะ
จะไปไหนเราอยู่
ไป
นี่อยู่นี่
นี่ เจนนี่ นี่พากลับไปกรุงเทพเลยนะแล้วดูแลให้ดีนะอย่าให้โผล่มาที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะบอส บอสแน่ใจนะคะว่าบอสจะหาเงินมาได้อะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการเองเจนนี่ดูแลบุญเกิดให้ดีแล้วกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะดูดีค่ะ
ดมเสร็จยังไปได้ตั๋วแล้ว
ไปขึ้นรถกันกับเกิดไป
เอา จะไปไหนอ่ะบ้านบุญเกิดไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอ
อ้าวเฮ้ย
อ๋อเอ้ยบุญเกิดนายคงจำไม่ได้สิว่านายเป็นคนกรุงเทพ
เฮ้ยจริงเออใช่หน้าอย่างบุญเกิดกรุงเทพชัดๆลูกครึ่งด้วย
ใช่ใช่ไปกลับบ้านกัน
ขึ้นรถดีกว่า
บอสคะแล้วเจนนี่จะติดต่อมานะคะ
โอเค เฮ้ย ขอโทษนะบุญเกิดขอยืมชื่อใช้อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะคืนให้นะ บ๊ายบายโชคดี
มาส่งใครเหรอ
เฮ้ย อุ้ย มาได้ไงวะ
ฉันก็มาซื้อของไปทำงานนะสิ ฉันสิต้องถามนายว่านายมาทำอะไรที่นี่ นายบอกว่าจะไปหาฟืนไง
คือ
ผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมไม่รู้ว่า